สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะคุณผู้ชม นานากับเชฟประจวบเนี่ยก็เลยจะชวนทุกคนมาทำเมนูเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ กับซุปกิมจิเต้าหู้ทอดไส้กุนเชียงกับเชฟประจวบกันค่ะ ขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างคะเชฟ
เอาก็เอากุนเชียงใส่มาก่อนครับ
กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนื้อเยอะมันน้อย หมูบดนะคะ เนื้อหมูบดที่ติดมันนิดนึง แครอทนะคะ อันนี้แครอทสับละเอียด
หั่นละเอียดครับ
อันนี้เป็นเต้าหู้ขาวของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ แป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะ ไข่ไก่นะคะหนึ่งฟองค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ผักที่มีกลิ่นหอมและสีสวยค่ะต้นหอม
ครับ ก็ได้แล้วเต้าหู้ยัดไส้
แล้วเดี๋ยวจะเอามาคลุกแป้งทอดกัน
กุนเชียง อ่า เดี๋ยวเราจะทอด
วันนี้นานาใช้น้ำมันปาล์มตรามรกตค่ะ ทอดเต้าหู้กับน้ำมันปาล์มเนี่ยรับรองเต้าหู้ของเราจะทอดง่ายไม่อมน้ำมันแล้วก็ควันน้อยค่ะ เราจะเอาแป้งประกอบอาหารตราโกกิของเราเนี่ยนะคะ มาเคล้ากับเต้าหู้ของเราก่อนลงทอด
ครับ
สังเกตนะก่อนทอดอ่ะเชฟจะเอามือกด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 ไส้ก่อน เขาต้องการให้ไส้กับตัวเต้าหู้เนี่ยมันเกาะกัน โอ้โห การใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกิมาคลุกด้วยนี่เพิ่มวิธีการทำให้เต้าหู้ของเราทอดง่ายขึ้นเยอะเลย เอออะเอออะดูยังไงเชฟว่าได้ที่แล้ว
ก็คือจะให้มันแข็งมากกว่านี้มันก็จะกินเคี้ยวลำบากนะฮะ
อ๋อนี่ได้แล้วเหรอคะ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต้มในน้ำซุปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสุกนุ่มพอดี
โอเค
โอเค เราจะปิดไฟ
หลังจากได้เต้าหู้ที่ทอดกรอบๆแล้วนะผิวข้างนอกตึงๆข้างในยังนุ่มๆอยู่
ครับ ครับ
เชฟจะทำซุปกิมจิแบบง่ายๆใช่ไหมคะต้มน้ำสต๊อกของเรา
ครับผม ครับ ระหว่างที่รอน้ำเนี่ยเราสามารถใส่หอมลงไปได้นะครับ
ค่ะ
น้ำซุปเริ่มเดือดนะฮะ เราก็เมื่อกี้เราใส่หอมไปลงมาแล้ว เราก็ใส่เห็ด แล้วก็ตามด้วย
กิมจิ
ผักกิมจิของเราผักดอง โอเค แล้วก็ตามด้วยเกลือ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยพริกไทยป่น
ไม่เป็นไรค่ะ
พอน้ำเดือดดีแล้วนะฮะ ตอกไข่ใส่ลงไป
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไป อันนี้เราก็ได้น้ำซุปกิมจิ
จากนั้นเดี๋ยวเชฟจะตักซุป
ใส่ในชามพร้อมกับเอาเต้าหู้ทอดยัดไส้เนี่ยโรยหน้า
ค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ เป็นซุปที่แบบ ดูเหมือนเบานะ แต่จริงๆแล้วไม่เบาเลยอะเมนูของเชฟวันนี้เรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ เป็นเมนูแบบนี้ทานมื้อไหนก็อิ่มอร่อยสบายท้องแน่นอนจ้ะ ลองเอาสูตรของเชฟประจวบไปลองทำกันดูนะ คุณผู้ชมคะก่อนไปช่วงกูรูมืออาชีพ นานามีเวิร์กช็อปสนุกๆจากวุ้นนางเงือกมาฝากไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปกับเมนูเค้กวุ้นลิ้นจี่ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆ เริ่มจากทำมูสนมสดก่อนค่ะ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนน้ำตาลทราย เติมนมสดรสจืด คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดปิดไฟ จากนั้นเทไข่ขาวตามด้วย cream of tartar ตีด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ วินาที เติมน้ำตาลทราย ตีต่อประมาณ หนึ่งนาที สามสิบ วินาที ค่อยๆใส่ส่วนผสมวุ้นนมสดลงไป ตีต่อให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้พายางคนให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมมูสนมสดลงในถ้วยที่มีเนื้อเค้ก sponge เป็นฐาน เกลี่ยหน้าให้เรียบ เตรียมไว้ มาทำวุ้นลิ้นจี่กันต่อค่ะ เริ่มจากใช้ผงวุ้นตรานางเงือก ผสมกับน้ำตาลทราย เติมน้ำและสีผสมอาหารสีชมพู นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ เติมน้ำลิ้นจี่เข้มข้น คนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วหยอดลงบนถ้วยมูสนมสด พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูเค้กวุ้นลิ้นจี่ ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ทีวีได้เลยค่ะ ผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผล มิตรแท้มืออาชีพ ต้อนรับเดือนแห่งเทศกาลเจ กับเมนูซีฟู้ดคิ้วผัดฉ่า เมนูอาหารเจแสนอร่อย ที่ร้านไหนทำขายรับรองลูกค้าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ซึ่งเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีผู้ประกอบการหลากหลายร้านให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก
เมนูวันนี้จะเป็นเมนูอาหารไทย เราอยากยกระดับให้เป็นลักษณะการปรุงและขั้นตอนการทำที่ทันสมัยยิ่งขึ้น
เพราะทุกท่านจะได้รับความรู้กันแบบจัดเต็ม และได้ลงมือปฏิบัติจริง พร้อมได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพ และที่สำคัญผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ส่วนใครไม่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ ไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้เรามีสูตรการทำซีฟู้ดคิ้วผัดฉ่ามาให้ชมกันด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกมาเตรียมซีฟู้ดคิ้วจำแลงตรามีดอวตารกันก่อนค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบผสมน้ำคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ซีฟู้ดคิ้วจำแลงตรามีดอวตารลงชุบให้ทั่วนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลือง ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ จากนั้นมาเตรียมน้ำซอสผัดฉ่าสูตรเจ ง่ายมากๆเลยค่ะ เราใช้ซอสเห็ดหอมลงผสมกับน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำป่นและน้ำ คนผสมให้เข้ากัน เริ่มจากใส่น้ำมันพืชกับพริกขี้หนูแดงสับและพริกขี้หนูสวนจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยซอสผัดฉ่าสูตรเจที่เตรียมไว้ ใส่กระชายซอย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าเหลืองแดง พริกไทยอ่อน ใบกระเพรา สุดท้ายใส่ซีฟู้ดคิ้วจำแลง ตรามิตรอวตารที่ทอดไว้ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดไฟแล้วตักใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยใบกระเพราทอด แค่นี้ก็ได้เมนูซีฟู้ดคิ้วผัดฉ่าสำหรับทำทานเองหรือทำขายในช่วงเทศกาลเจที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วค่ะ ซึ่งการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล จะช่วยให้น้ำซอสผัดฉ่ามีรสชาติอร่อยกลมกล่อม ไม่หวานแหลมเหมือนการใช้น้ำตาลทรายทั่วไป และที่สำคัญจะทำให้ผัดฉ่ามีความชุ่มฉ่ำ สีสันดูสวยงามอีกด้วยค่ะ จากสูตรนี้ต่อหนึ่งเสิร์ฟมีราคาต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทจุดห้าสิบเก้า สตางค์ เทศกาลเจนี้ร้านไหนอยากได้เมนูเด็ดไว้ต้อนรับลูกค้า สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ ปัจจุบันทำร้านเบเกอรี่ออนไลน์อยู่ที่พัทยาค่ะ เอาเมนูมังสวิรัติวันนี้ค่ะ ไปปรับต่อยอดกับธุรกิจที่ทำอยู่จากเดิมเป็นร้านขนม วันนี้เรียนผัดฉ่านะคะ เป็นเนื้อมังสวิรัติเป็นของมีทอวตารเป็นซีฟู้ดคิวค่ะ ก็รสชาติดีเลยค่ะ enjoy มากเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ให้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็เพื่อนร่วมคลาสก็น่ารักค่ะ วันนี้ทางสถาบันสอนให้ใช้เอ่อน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตามมิตรผลนะคะทำให้รสชาติของเราเข้มข้นมีความกลมกล่อม แล้วก็สีของอาหารสวยด้วยค่ะ มีความชุ่มชื่นในเนื้อสัมผัส ก็มีการไปประยุกต์แล้วก็เอ่อลองทำให้กับกลุ่มลูกค้าได้ทดลองทานแล้วค่ะ รสชาติดีค่ะ อร่อยเลยค่ะ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไปพลาดไม่ได้กับเมนูทำเงิน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทำง่ายขายคล่องกำไรยั่งยืน ใครสนใจอย่ารอช้า รีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆ รับจำนวนจำกัด สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป